ผมจะ พูดปริศนาธรรมให้ท่านฟังนิดหนึ่งว่าคนเรานั้นเป็นอย่างไร ทุกท่านเคยได้ยินว่า สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป ร่างกายของอาจารย์สิทธิชัยหลานเศรษฐานั้น ก็อยู่ภายใต้สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป สี่คนหามก็หมายว่าร่างกายของอาจารย์สิทธิชัยนั้นประกอบขึ้นด้วย ดินน้ำลมไฟ ประกอบเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนชื่อว่าสิทธิชัย ในเมื่ออาจารย์สิทธิชัย ประกอบด้วยธาตุสี่เป็นตัวตนแล้ว อันดับต่อไปก็คือตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ สามคนแห่ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ร่างกายของอาจารย์สิทธิชัยนั้นไม่ได้มีความเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนนิรันดร มีทุกขังก็เป็นทุกข์ สุดท้ายอนัตตา ก็คือไม่มีตัวตน ทิ้งร่างนี้ไว้กลับไปสู่ธรรมชาติ ทุกคนเหมือนกันทั้งหมดเป็นสัจธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หนึ่งคนนั่งแคร่คือใคร หนึ่งคนนั่งแคร่ก็คืออาจารย์สิทธิชัยนั้นร่างสลายไปกลับสู่ธรรมชาติแล้ว แต่ยังมีดวงวิญญาณอยู่หนึ่งดวง ที่จะไปจุติที่ไหน อยู่ที่บุญกรรมที่อาจารย์สิทธิชัยนั้นได้กระทำไว้ ดวงจิตดวงใจตรงนี้ หรือว่าดวงวิญญาณของอาจารย์สิทธิชัยในวันนี้ หนึ่งคนนั่งแคร่ จะไปตรงไหน สองคนพาไป สองคนพาไปก็คือ คนที่พาไปก็คือ หนึ่งบุญ สองบาป หรือว่ากุศลกับอกุศล ผลบุญที่อาจารย์สิทธิชัยได้กระทำมานั้น พวกเราเชื่อแน่เหลือเกินว่าจะต้องเป็นบุญเป็นกุศลนำดวงวิญญาณดวงเดียวของอาจารย์สิทธิชัยนั้นไปสู่สุคติในสัมปรายภพอย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา ถ้าหากว่าจิตใครเศร้าหมองเป็นบาป หวังได้เลยว่าท่านจะต้องไปทุคติ หรือว่าไปนรกอย่างแน่นอน แล้วก็ท่านตรัสอีกว่า จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา ถ้าหากว่าจิตใครผุดผ่องผ่องใสเต็มไปด้วยบุญบารมี หวังได้ว่าไปสู่สุคติคือสวรรค์อย่างแน่นอน ทุกท่านที่มาในวันนี้มาด้วยความรักความอาลัย ขอให้ทุกท่านรวมพลังดวงจิตดวงใจอันบริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าอาจารย์สิทธิชัยนั้นจะมีบุญอยู่แล้วส่วนหนึ่ง แต่ถ้าหากพวกเรานั้นวันนี้มา อุทิศบุญ แผ่เมตตา อโหสิกรรม ให้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของอาจารย์สิทธิชัยนั้นไปสู่สุคติในสัมปรายภพ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้น แล้วก็อุทิศบุญแผ่เมตตาและให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน